ครับ
อะไรคราบเลยเลยจ้ะ
ผมว่ากับพอดีไอ้เรดาร์กำลังตีกันอยู่ตรงนี้ครับ กำลังโอ้โหรวยชื่อเลยพ่อนี่
นั่นแหละ
โอ้โหนี่คนเป็นนะหลวงพ่อไม่ใช่คนตายนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ
ดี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 
นี่คนเป็น
พระมีโชค
ตั้งใจสูงนะเป้งเลยนะ เดี๋ยวจะขอตั้งเวลานิดนึง เดี๋ยวผมพูดเกินเวลาทุกที
ไม่เป็นไรฉันตั้งไปแล้ว
ผมเนี่ยครับพอจะนำหลวงพ่อเกิน
ไม่รู้จ้า
วันนี้ ก็เป็นวันคล้ายกับวันเกิดท่านเจ้ากรมเสริมสุขสวัสดิ์เจ้าของบ้านแห่งนี้ซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกใครไม่ได้รบกวนอะไรมากมาย ในฐานะที่เราศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อแล้วก็ได้ดิบได้ดีทั้งด้าน ทานศีลภาวนาได้ไปจากที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องนิพพานเราได้กันชัดเจนแจ่มใส สิ่งใดที่เราจะตอบแทนบุญคุณท่านไม่มีเราก็ตั้งจิตให้สงบโดย นึกตามผมไปว่าอย่างนี้ว่า ตอนนี้ไปก็ขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพรหมเทวดาทั้งหมด บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอได้โปรดสงเคราะห์อนุเคราะห์ ให้ท่านเจ้ากรมเสริมสุขสวัสดิ์มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์บรรลุมรรคผลพระนิพพานในชาติปัจจุบันหากท่านประสงค์สิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการเท
เดี๋ยวิก่อนขอมีอายุพันปีเธอ
ด ก็พันปีเลยครับ
ใช่จี
โอ้โห เอาพันก็พัน
เอาว่าไป
กราบ นมัสการกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกได้มา เจริญพระกรรมฐานอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ มันมักจะมีอาการดังต่อไปนี้เจ้าค่ะ
จ้าเจ้าอะไร
หนึ่ง
ช่างพระจ้า
ก่อนจะเจริญจิตสบาย สองเจริญเรียบร้อยก็จิตสงบจิตสบายแต่ว่าอี
ยังไหมยังไหม
ตอนที่กำลังเจริญที่เจ้าค่ะ รู้สึกร่างกายมันจะเกร็งมันจะเครียดมันจะเพลียมันจะง่วง
โอ้โห
หลายอย่างหลายประการแก้ไม่ตกเลยขอบารมีหลวงพ่อช่วยสงเคราะห์กรรมฐานของลูกสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
ทีนี้เอางี้ที่ต้องการฉันแก้ใช่ไหม
โอ้โหเมตตาหน่อยหลวงพ่อครับเป็นที่พึ่งสุดท้าย
มาเจริญใกล้ๆสิ จะได้แก้ให้ได้
<laughs> โอ้ถ้าแก้ต้องมาใกล้ๆ
ใกล้ๆนะ ถามก่อนว่าแก้บนหรือแก้ล่าง
โอ้ กรรมฐานนี่มีสองอย่างเหรอ
ใช่ใช่
กรรม อ๋อ
สมถะภาวนาอยู่ชั้นล่างวิปัสสนาภาวนาอยู่ชั้นบน
โอ้ โหแวบไปเลยเนี่ยปุ๊บไปน้ำขุ่นๆเลย
น้ำไปใส่ก็แทงหลังหักสิ
โอ้ กราบครับ
เอางี้สิ
ช่วยด้วยครับ
ถ้าอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นคลายอารมณ์ซะ
โอ
อย่าให้เครียดฉะนั้นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคจะไม่มีผลนะ
้ โอ
ผิด้ทางเลย
ครับครับครับ
พออาการเริ่มเครียดปั๊บปล่อยอารมณ์เลยปล่อยอารมณ์ตามธรรมดาให้ว่างไปเปล่าๆปล่อยอารมณ์ปกตินะ
เออ ครับครับครับ <coughs> อ๋อ เอาจริงเอาจังเกรงมากก็
เกินไป
อ๋อ
เป็นอัตตกิลมถานุโยคไม่ใช่หนทางบรรลุมรรคผล
ไอ้ที่เขาลือก็บอกว่านั่งกรรมฐานวิกลจริตอะไรต่ออะไรนี่เพราะ
นี่
อ๋อ
คือกันเนี่ย
ครับครับ
บรรลุเร็วไปหน่อย
ครับ <laughs> บรรลุเร็วไปหน่อยนะ <laughs> ตัวจัง
คือว่าคนบ้าเนี่ยมีคุณค่าเสมอพระอรหันต์
ครับ หลวงพ่อขนาดนั้นจะเหรอครับ
นี่เฉพาะพระนะ
โอ้
พระอรหันต์นี่เขาไม่ปรับอาบัติชั้นใดพระบ้าก็ไม่ปรับอาบัติชั้นนั้น
โอ้เทียบเท่าเลยนะ
เทียบเท่าเลย
ครับครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งให้ดูด้วย ผ่านไปไปนะว่าอย่าให้เครียดนะจ๊ะถ้าเครียดมากก็มาเอายารักษาโรคเอดส์ไป จะได้หายเครียด
<laughs> มีฮะ
ครับก็อะไรอะยาฉุนลมแล้วทีนี้มีอีกโรคแล้วนะที่หลวงพ่อบอกอะไรไหลๆอะไร
โรคไหลโรคไหล
โรคไหลนะใครไม่เชื่อก็ขอให้ลองเป็นดูแล้วมาเอายาไปรับประทาน
<laughs> นี่โรคนี้ถ้าเป็นไม่ต้องกินยา
เรียกว่าโรคไหล อ้าว หลวงพ่อเจ้าขา ลูกอยู่บริษัทโก้ดัก มีความเลื่อมอะไร
เดี๋ยวไม่อะไร โกจัด
ไอ้นี่มันอะไรโกดักโกดัก โกดักเหรอ โกดักอ่ะเฉยๆ ก็บอกให้โกดักเฉยๆก็เอายกทรงคนซื้อโกดักเฉยๆอ๋อ บอกว่าที่จะสงสัยก็คือว่าอย่างนี้ ว่าการถวายข้าวพระรัตนตรัยที่เรียกว่าถวายข้าวพระพุทธนั้นจะทำอย่างไรคืออย่างนี้ที่บ้านลูกมีพระ20 กว่าองค์จะต้องใช้แก้วกี่ใบขวดกี่ลูกข้าวเท่าไรถึงจะได้ถูกต้องตามแบบฉบับของพระพุทธโอ้โหอันนี้หนักเลยนะพ่อ
เอาเลย สำรับเดียวพอ
แล้วก็เกิด พระหลายองค์ไม่นั่นกันเลยครับ
เอางี้ดิ
ยังไงครับพ่อครับ
ตั้งไว้กลางๆถ้าใครอยากจะหิววงไหนหิวก็เชิญมาฉัน ไม่มาก็อย่ากิน
โอ
เอาข้าวไปบูชาเป็นการบูชาไม่ได้ถวายให้ฉัน
้ อ๋อ
เป็นยอมรับนับถือความดีของท่านและบูชาไม่ต้องมากนักสักสำรับเดียวก็พอนะ
ครับ อ๋อครับครับ ก็อย่างอยู่ลายหนึ่งมีเขามีรูปหลวงพ่อไปมหานิกายแล้วก็ไปได้หลวงพ่อธรรมยุทธ์มาอีกองค์ก็บอกว่าเวลาตั้งอาหารนี่ไม่รู้จะต้องแยกหรือเปล่าธรรมยุทธ์ธรรมนิกายฉันวงเดียวได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่างั้นนะ
ถ้าพระไม่พูดน่ากลัวจะฉันด้วยกันได้
<laughs> อย่างนี้ ครับครับอ่ะเป็นนั้นว่า
อ้าว
ตั้งที่เดียวก็ใช้ได้นะหลวงพ่อนะ
ได้ใช้ได้ใช้ได้เป็นการบูชานะ
เขาเรียกว่ากองกลางกองกลางครับ
เป็นการบูชาคุณไม่ใช่ถวายทาน
อ๋อ
บูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเขาไม่เรียกทานบารมีหรอกเป็นการบูชา
ครับครับครับ หลวงพ่อเจ้าขา อีฉันอยู่ อะไรตลิ่งตลิ่งเนี่ยแล้วไม่บอกตลิ่งอะไร มาไม่ต้องบอกว่าตลิ่งไหนอะ เอาเป็นนั้นว่าอย่างนี้ลูกเป็นวัยรุ่นอายุ17 ปี แหมที่เดือดร้อนอยู่ก็คือว่าไอ้เรื่องการอารมณ์ทางเพศลูกพยายามเอาอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติของหลวงพ่อไปตัดเพื่อให้มันเด็ดขาดแต่มันก็ได้ชั่วครั้งชั่วคราวพอไปเจอหมู่เจอพวกมันก็คลึ้มอีกก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไงลูกกลุ้มใจเหลือเกินขอบารมีหลวงพ่อช่วยตัดกามอารมณ์ของลูกสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
โอ้นี่ยุ่งแล้ว
โอ้ จะให้พระตัดนะโอ้อายุหลวงพ่อก็มากด้วย ไหวเหรอ
จะลุกจะลุกก็จะไหวเลย
โยม แม่
เอางี้สินะ
ยังไงดีขอรับ
เพื่อความสะดวกแต่งงานซะเลยนะ
อ๋ออย่างนี้คลายเครียดแน่นะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
พอคลายเครียดก็จะเลยกรรมฐานต่อไป
อ๋อแบบยกทรง
อย่างนางวิสาขาให้แล้ว
ครับ
นางวิสาขาท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ปีอายุที่6 ปีท่านมาแต่งงานให้หนูที่เกินไปปีแล้ว
โอ้โห แล้วก็ที่ว่าอะไรมีลูกมีเต้าเป็นละนาวละนาวเลย
แค่ 20 ตัวเฮ้ย20 คน
โอ้โห อ๋อนี่เขาว่าโสดาบันเขายังคลายเครียดได้ทั้ง 20 คนโอ้โหโอ้อย่างเราปุถุชนก็สบายเลยนะ
ใช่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 
<laughs> เอาละครับ
อันนี้เรื่องทั้งเรื่องอย่างนี้มันตัดกันไม่ออกต้องเป็นอนาคามี
อ๋อไอ้เรื่องทางนี้ต้องถึงอนาคามีถึงจะตัดได้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีคือพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่ยังต้องแต่งงานอยู่
อ๋อ
เวลามันเครียดขึ้นมาแล้วก็คลายเครียดเสียจิตก็เป็นฌาน
โอ้
จิตเป็นฌานง่ายใช่ไหม
เขาเรียกว่าคลายกันเองไม่ต้องมาถึงวัดนะ ต้องให้ถึงพระด้วยยุ่งจริง
แล้วถ้าถึงหลวงพ่อหลวงพ่อเท่งถึงแน่
<laughs> เพ่งทึงคลานไม่เคยนะ
ยังไง
ครับ
ไอ้ลูกหลานช่วยหาไม่วัดธาตุทองเลยนะ
แกดูนะค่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 ะ อ้าวไปนั้นว่า ครับโอ้ถ้าจะให้ตัดจริงๆถ้าไม่แต่งงานก็ต้องเป็นอะไรพระอนาคามีนะ
เลย ใช่ใช่ใช่ค่อยๆค่อยๆเป็น
ครับ อ๋อค่อยๆเป็นดีกว่านะครับอ๋อ
เลยจ้ะ เลยลูกเอ้ยเอา
ครับครับครับ เป็นอันว่าผ่านไป โอ้ย หลวงพ่อเจ้าขาเอ็กโตนี่เกี่ยวกับเรื่องศีลแปด ศีลแปดที่ลูกรักษาอยู่ปัจจุบันนี้ มีคนก็พูดว่านม กินไม่ได้ไอ้นั่นก็กินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้ไอ้เรื่องศีลแปดนี่เกี่ยวกับเรื่องน้ำปานะนี่เขาอนุญาตแค่ไหนและที่ไม่อนุญาตจะเป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะ
เอางี้ดีกว่า
ยังไงดีกว่าครับ
เนยใสในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยนมนี่เป็นพวกเนยกินได้
อ๋อ
แต่ว่าอย่ากินนมดิบนะ
ครับอะ อ๋ออย่างขนมสดอะไรอะไรงั้นใช่ไหมอ๋อ ใช่ไม่ดีเลยอีกคราวเนี้ยยกทรงหัวหลุดแน่ อ๋อเนยใส
เนยข้น
เนยข้นน้ำมัน
น้ำผึ้งน้ำอ้อย
อ๋อ
ตกในมหาประเทศอนุโลมจากเนยเป็นนมได้ใช้ได้จริงๆนะ
อ๋อ ครับครับ อย่างนั้นกินได้นะพวกศีลแปดนะอย่าเคร่งนักเดี๋ยวจะไปกันทั้งหมด
ไม่ได้ไปไหนไปเป็นผี
ผมได้ชื่อไว้แล้วนะระวังนะ <laughs> หากว่าไม่บอก ครับเอาแต่พอดีพอดี กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง วันนี้ได้มาถวายสังฆทานที่ซอยสายลมเจ้าค่ะอ๋อผู้หญิงเหรอนึกว่าผู้ชายตัวเริ่มเลย อ๋อบอกว่า คือว่าอย่างนี้เวลาลูกนั่งภาวนาสมาธิกรรมฐานที่บ้านก็ตามที่ห้องพระก็ตามส่วนใหญ่ก็ถนัดเรื่องพุทโธ ทีนี้ ที่ประหลาดใจก็คือว่า เวลานั่งภาวนาไปคล้ายๆก็มีใครก็ไม่ทราบ ดึงไปข้างหน้าหงายมาข้างหลัง เอียงไปข้างๆเอ็นมาโอ้ยโยกเยกเขาเรียกกรรมฐานโยกเยก <laughs> ในลักษณะ
อย่างนี้เขาเรียกอุปโปกนิกาปีติปีติตัวที่สาม
โอ้เขามีหลักบอกไว้เลยนะ
มีแล้วนะ จิตเริ่มดีแล้วแต่ถ้าว่าเทวดาประจำบ้านท่านบอกว่าอารมณ์หยาบไปเวลาขึ้นต้น
อ๋อ
อาจารย์อ่านฉันก็ถามเทวดาท่าน โอ้โหไม่ยาก
ฮิตาชิไวขนาดนี้นะ
นี่อะไรฮิตาชิ
โอ
ฮิตาชิมันญี่ปุ่น
้ ครับ โอ้อารมณ์หยาบไปนะ
ท่านบอกเวลาเริ่มต้นอารมณ์หยาบไป
อ๋อ
นี่ให้ใช้อย่างนี้นะก่อนเริ่มต้นพอนั่งปั๊บหายใจยาวๆแรงๆสัก 5-6 ครั้ง
ครับครับครับ
เป็นการระบายอารมณ์หยาบต่อไปการอย่างนั้นจะคลายตัว
อ๋อ
พออาจารย์ถามฉันก็ถามท่านเหมือนกัน
โอ
ท่านก็เลยบอกใช้ได้
้ โอ้ที่หลวงพ่อตอบเก่งนี่เพราะมีถามอีกต่อหนึ่งงั้นเหรอ
ใช่อีกหลายต่อ
มีหลายต่อนะ
<laughs> หลายต่ออย่างเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ ครับ
อุทิศส่วนกุศลเจ๊งจังหลายต่อยุ่งเลย
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็ อ๋อมีหลายต่อนะ อีกนิดหนึ่งของเจ้าของปัญหานี้คือว่า บางครั้งจะเห็นเป็นคล้ายๆดวงสีขาวๆคล้ายๆแก้ว ลูกไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็
นั่นแหละถูกแล้วปีติ
อ๋อปีตินะครับ
ถ้าอารมณ์ใจเข้าถึงปีติอารมณ์เริ่มเป็นทิพย์
โอ้
เมื่ออารมณ์เริ่มเป็นทิพย์เริ่มเห็นนิมิตที่ไม่มีภาพจริงๆนะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนี่เป็นของธรรมดา
อ๋อ ครับครับครับอ๋องั้นก็เป็นที่เห็นนั่นก็เป็นของดีนะ
ดีแล้วแต่ว่าใช่อารมณ์ให้ละเอียดกว่านั้นนะ
อ๋อ
อย่าลืมอย่างแบบเกณฑ์ทหารก็ทำยังไงใจเข้าลึกๆอย่างใจออกแรงๆใช่ไหม
ครับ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 
สัก 5-6 ครั้งระบายลมหยาบ
อ๋อแล้วก็บอกว่า สมัยก่อนลูกเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคหัวใจเป็นโรคโน้นโรคนี่บัดนี้ลูกหายจากโรคทั้งปวงแล้วจึงขอกราบขอบพระคุณที่หลวงพ่อเมตตาให้กรรมฐานปฏิบัติแล้วลูกหายจากโรคภัยไข้เจ็บเจ้าค่ะ
แต่ยังหายไม่หมดนะ
เหลืออะไรครับ
โรคสงสัย
โรคสงสัย วิจิกิจฉานะ
เอามาจ้ะเอาต่อไปเลยเลย
กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพ <laughs> ก็ผม ไปพบคนคนหนึ่งแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาบอกว่าเขาได้มโนมยิทธิมาจากสายหลวงพ่อ แล้วเขาก็ทำนายอย่างนั้นทักคนนี้รู้สึกว่าพูดได้เก่งแล้วก็ทายได้คล่อง
ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ
แต่เวลาแกจะทายทีไรมันแปลกใจก็คือว่าจะต้องนั่งกงในวงเล่าเสียก่อนแกถึงจะทายได้ต้องเรียนถามว่ามโนมยิทธิแบบกงกงที่หลวงพ่อสอนน่ะเคยมีหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่เคยมีหรอก
เอ๊ะแปลกกินเหล้ากับมโนมยิทธิได้เอ๊ะ
ไอ้นั่นกำลังใจเขาอ่อนเกินไป ต้องใช้เหล้าช่วยกำลังใจ
อ๋อ ครับครับครับ
เวลาตายก็จะไปสวรรค์
โอ้
ชั้นโลหะกุมพี
โห โอ้โหสูงลงไปขนาดนั้นเลยครับ อ๋อ มีอย่างเด้อ หลวงพ่อเจ้าขาว
อ้าวเลยเลย
ในเวลาที่ลูกปฏิบัติ
เลยเลยจ้า
นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาศัยมโนมยิทธิ ไปที่พระนิพพานไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็พาไปวิมานของตัวเองชัดเจนแจ่มใสตามความเป็นจริงนี่หมายถึงว่าทำที่บ้านนะเจ้าคะ แต่ว่าเวลามาฝึกจริงๆกับครูกลับตรงกันข้าม ไม่ชัดไม่เจนไม่แจ่มไม่ใส ถ้าดูไปดูมาก็มักจะมีอะไรผิดๆพลาดๆอยู่เสมอจึงขอเรียนถามหลวงพ่อว่าเป็นเพราะเหตุไรแล้วต่อไปลูกจะแก้ไขอย่างไรจึงจะชัดทั้งที่บ้านและที่ซอยเจ้าค่ะอยู่บ้านชัดนะ
ก็ใช้กำลังใจให้เหมือนกัน ก็คือว่าที่บ้านทำเวลาที่เราสบาย
ครับครับโอ
ไอ้ที่นี่เวลาจำกัด
้ โอ
มาถึงก็เหนื่อยแล้วนั่งก็เครียดเบียดกันอากาศก็ร้อน
้ โอ
อ้ย่างนั้นทำจิตให้เป็นสุขเนี่ย
ครับ
ลืมเสียหมดลืมร้อนลืมหนาวลืมเมื่อยลืมปวด
อ๋อ ถ้าลืม
ถ้าจิตเป็นสมาธิจริงถึงปีติมันลืมอย่างนี้จริงๆนะ
อ๋อ
มันมีแต่สุขตัวเดียว
ครับครับครับ ก็ตกลงว่า เออก็
ค่อยๆค่อยๆศึกษาอารมณ์
ค่อยๆนะครับอ๋อ นี่เขาบอกว่าถ้าหากว่าถ้าจะให้ดีคือว่านั่งที่นี่ก็ได้ชัดกลับไปบ้านก็ชัดเจนอย่างนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะอ๋อ
ใช่ใช่ นั่งข้างหน้าบ้านก็ชัดหลังบ้านก็ชัดในส้วมก็ชัดห้องนอนก็ชัด
อะไรกรรมฐานไปนั่งในส้วมได้หลวงพ่อ
นั่นยิ่งชัดใหญ่ไม่มีใครกวนใจอ่ะ
โอ
โอ้
โอ้
ส้วมนั่งคนเดียวนะ
ครับครับโอ้
อุเบกขาเลย
<laughs> กรรมฐานแท้เลยนะ
ไอ้กรรมฐานจริงๆฉันใช้แบบเนี้ยไม่ใช่ฉันใช้นะผีเคยใช้
อ้าวนิ้วก็พูดเล่นๆอ๋อเคย
อันนี้จริงๆเมื่อก่อนนี้ตอนที่อยู่วัดบางโคนะ
สมัยนั้นหลวงพ่อยังหนุ่มๆนะ
ยังหนุ่มๆไม่ใช่ตอนหนุ่มๆอย่างนี้ถ้าเวลานั่งคุยกับใครอยู่
ครับ
ถ้าว่าท่านให้จะบอกอะไรให้ฟังนะ
อ๋อ
บางทีเราคุยเนี่ยเราอาจจะคุยผิดไปก็ได้
อ๋อ
จะบอกฟังรู้สึกง่วงนอนทนไม่ไหว ต้องบอกแขกที่มาบอกว่าเดี๋ยวขอนอนประเดี๋ยว
อ๋อ
พอเข้าห้องพระปั๊บพอกราบพระได้ยินเสียงบอกทันที
โอ้
ถ้าออกมาเลยหายง่วง
อ๋อ
ทีนี้บางคราวบางทีคุยคนอยู่ห้องไกลห้องพระปวดต้องขี้ เข้าส้วม เกิดท่านบอกแล้วหายปวดออกมาคุยได้
โอ
เพราะนั่นเป็นที่สงัดห้องพระกับห้องส้วมในอาการคล้ายคลึงกัน
้ โอ้อะ
จริงๆห้องพระนี่เป็นพุทธานุสติ
ใช่ครับใช่ครับครับ
นะห้องส้วมนะเป็นอุจจารานุสติ
ครับ <laughs> พระไตรปิฎกเล่มใหม่มาแล้ว <laughs> อุจจารานุสตินะโอ้โห เขาเรียกว่า
เขาเรียกห้องสุขาแล้ว
อ๋อ
มีความสุข
นี่แต่หลวงพ่อตอบอย่างนี้คนจีนค้านเลยเขาบอกกรรมฐานนะถ้าไปทำในส้วมแล้วไม่ได้บาปเอาพระพุทธเจ้าไปไว้ในส้วมไม่ถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ทำไมนะ เราพระพุทธเจ้าไว้บนหัวเราอ่ะ
อ๋อ
ท่านก็ปวดอุจจาระเหมือนกันนะ
ครับครับ
ไม่พาเข้าส้วมเนี่ยก็แย่ดิ
ครับครับนี่ผมกำลังแก้คนจีนอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ผู้หญิงมีประจำเดือนเขาบอกใส่บาตรไม่ได้มันอะไรไม่สะอาดเขาว่างั้นไม่ได้บุญได้กุศล
พระอดตาย
อ๋อทำไมอ่ะ
ก็ผู้หญิงมีประจำเดือนใส่บาตรไม่ได้พระก็อดที่พระไม่ถือ
อ๋อไม่ความจริงๆแล้วไม่บาปไม่เป็นอะไรนะ
อะไรเลยไอ้เลือดมันก็อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
อ๋อ
ของธรรมดาไม่มีอะไรเขาไม่ได้ประจำเดือนมาใส่บาตรนี่
อ๋อ โอ้จริงนะจริงนะเวลาใส่ก็ใส่เฉพาะอาหาร
ข้าว แล้วก็อยู่ข้างนอกกาย
โอ้หลวงพ่อตอบอย่างนี้พระอื่นจะได้อาศัยได้หน่อยแหมถ้าเกิดเดือนไหนเกิดเป็นประจำเดือนกันหมดทุกบ้านทุกบ้านก็
เสร็จแถมฉันด้วยอดตาย
ครับนี่ประเพณีจีนอันนี้ก็ต้องแก้ไขนะบอกตรงว่าไม่เป็นไรฮะ อ้าวต่อไปเจ้านี้อยู่สุขุมวิทกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกก็รุ่มใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เปิดบริษัท ตั้งแต่เปิดเบิกแล้วเปิดนะเปิดมั้ง ตั้งแต่เปิด ลิ้นไปยังไงมันรู้
เอาละ
เขาเรียกลิ้นโรคเอดส์ ตั้งแต่เปิดบริษัททำกิจการทีวีมาเป็นเวลากว่าปีแล้วไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไรมีการขาดทุนมีการยุ่งยากมีอุปสรรคนานับประการทั้งๆที่ลูกก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทำบุญกับหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อเคารพหลวงพ่อนับถือหลวงพ่ออะไรอะไรก็พ่อตลอดแต่ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ขอบารมีหลวงพ่อช่วยชี้แนะเถิดเพื่อลูกจะได้ไปแก้ไขขอรับ
อย่างนี้ให้ถามยกทรง
ครับ อ้าว ทำไมมาอย่างนี้แต่ล่ะ
อ้าวยกทรงก็เคยขาดทุนเหมือนกันนี่
ไอ้คราวที่ว่าวันนั้นน่ะเร่ง
ได้เร่งจัด
ได้ 70 บาทมาเมื่อ2 วันนี้ดีกว่านั้นอีกครับ
ทำไมเลย
วันนั้นก็โอ้โหทั้งกรรมฐานเดินจงกรมไปตี 5ตั้งแต่หัวค่ำกระทั่งตี 5
ใช่ใช่
กะว่าพรุ่งนี้อย่างน้อยๆสัก 4,000 แล้วก็แจ๋วจะเอาเข้าเช็คนะได้10 บาท ดีกว่าไอ้70ก็ผิดเนี่ย โอ้เร่งเรื่องอะไรไม่ได้เลยนะ
ต้องสบายสบายอย่าไปเร่งคำว่าเร่งนี่ไม่ได้เป็นอัตตากิลมถานุโยค
อ๋อ
เครียดเกินไปทำจิตเป็นสุขที่นะ
ครับครับมีหน้าเราภาวนาคาถาเงินล้านต้องแบบสบายๆนะร้อยเอกเย็บล่อไปสัก500เท่านั้นนะ
ใช่ใช่ แม่
แปลกนะแบงค์มาได้เพิ่มได้เกินได้อัศจรรย์ แต่ที่ยกทรง นับทีไรมันก็จะขาดทุกที สงสัยแอบไปกินกาแฟนะ อ้าวก็เป็นอันว่าเรื่องนี้ก็ค่อยๆแก้ไขนะแหมทุกยากก็ต้องพึ่งพงพ่อเป็นธรรมดา หลวงพ่อเจ้าขา ตัวเบิ่มเลยทั้งเอาแว่นส่อง คือว่าอย่างนี้ ลูกน่ะรักหลวงพ่อเคารพหลวงพ่อเหมือนกับบิดาบังเกิดเกล้าและพยายามทำเลียนแบบหลวงพ่อหลายๆอย่างเป็นต้นว่าฮะ
เอาแล้วว่าไปว่าไปหนึ่ง
ครับ หนึ่งก็คือว่าใครตกทุกข์ได้เดือดร้อนมาก็ช่วยอย่างเต็มที่ด้วยจริงใจโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยประการทั้งปวง แต่ว่าเมื่อช่วยเขาไปแล้วเขากลับมาดูถูกมาเหยียดหยามมาว่าประชดแดกดันก็ลูกจนกระทั่งเกิดความไม่สบายใจปัจจุบันนี้อารมณ์กุศลกลายเป็นลมแค้น แค้นต้องชำระ <laughs> อารมณ์นี้มาแล้วแก้ไม่ตกเลยเจ้าค่ะถ้าอยากจะมาพึ่งบารมีว่าหลวงพ่อเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมแล้วก็จะแก้ไขอย่างไรเจ้าค่ะ
ปกติ ปกติปกติ
อะไรปกติอีกแล้ว
เหมือนกัน
เอ๊ะ อันนี้ก็ลูกพ่อแท้สิ
เหมือน ฮะ
ลูกพ่อแท้สิเป็นเหมือนกันเนี่ย
นี่ลูกแท้ละ และฉันก็ลูกพระพุทธเจ้าด้วย
ทำไมช่วยเหลือเขาแล้วก็มันกลับอกตัญญูว่าเอ้หลวงพ่อเป็นพระยังเจอ
ไอ้นั่นน่ะดีเขาทำงั้นถูกแล้วนะ
ถูกยังไงครับหลวงพ่อครับ
เขาก็พิจารณาพรหมวิหารสี่เราไงล่ะ
อ๋อ
เมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทิตาเห็นใจใช่ไหม
ครับครับ
อุเบกขาก็ด่าวางเฉยไว้หมดเรื่องครบถ้วนเนาะเลยนะจ๊ะ
อ๋อ ครับครับครับโอ้ยอย่างนี้ก็ให้เขาด่าต่อไปงั้นนะ
เลย ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ให้ถือเป็นของธรรมดานะ
ครับครับครับ
โชคดีมีสุขเอ้ย
แปลกนะทำบุญกับคนไม่ขึ้น
ไอ้นี่มันมีเยอะนะฉันก็ปกตินะ
เอ๊ะทำไมเป็นพระก็ยังเป็นหลวงพ่อก็ยังมีนะ
ขนาดพระแก่ๆนี่ก็มีเหมือนกันนะโดนหนักๆเหมือนกันนะไม่ใช่เบานะ
โอ้เอาหนักเลยเหรอครับ
ใช่ฉันมาทำไม่รู้เรื่องเองอะ
เอาแล้วรู้วิธีหลวงพ่อแก้ไขไอ้หนักๆนี่ทำยังไงเขาจะได้
ฉันจะไปแก้ทำไมอะฉันก็นุ่งผ้าไปเฉยๆดิ
<laughs> ไม่ใช่ลูกหลานจะได้เอาไปปฏิบัติบ้างเวลาเจอปัญหาอย่างนี้
ก็ ถือว่าเป็นความเลวของเขาไม่ใช่ความเลวของเรา
อ๋อ
ถ้าหากเขาด่าเรามาเราด่าตอบเขาเลวเราก็เลวกับเขาด้วย อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่พราหมณ์ไปด่าพระพุทธเจ้า
ครับครับ
ตามบาลีพระพุทธด่าแบบทาสกรรมกรด่ากัน
อ๋อ
เวลานั้นพระพุทธเจ้านั่งเทศอยู่ใช่ไหม
ครับ
ลูกศิษย์ของเขา เอาอาหารมาให้ ขาไปสะดุดเข้าจะล้ม
โอ้
แกก็ ร้องมาว่าขอพระสมณโคดมช่วยด้วยพราหมณ์โกรธ
โอ้โห
บอกใช่ใช่ใช่ อีคนชาติชั่วไปนับถือพระสมณโคดม ยายคนนั้นก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์ฟังเทศพระสมณโคดมครั้งเดียวจะติดใจยิ่งโกรธใหญ่เลยพระอาจารย์นี่นะ
อ้าวแล้ว โอ้
ก็ออกจากที่ข้าวปลาไปกินวิ่งแจ้นไปที่วิหารพระพุทธเจ้าพระเจ้ากำลังเทศอยู่
ครับ อ๋อ
ไปถึงปั๊บก็ด่าเลยตามบาลีบอกว่าด่าแบบทาสกรรมกรด่ากัน
อือหือ
พระพุทธเจ้าก็นิ่งเงียบ พอแกด่าไปด่ามาข้าวก็ไม่ได้กินไป แรงก็หมด
โอ้โห
พอหมดแรงแกก็เลิกด่า แกก็ชี้หน้าพระเจ้าก็บอกว่าพระสมณโคดมแกแพ้ข้าแล้ว
โอ้
พระเจ้าถามว่าพราหมณ์ตถาคตแพ้เธอตรงไหน
เออ
แกก็เลยบอกว่าก็ข้าด่าแกแกไม่ด่าตอบข้าดีกว่าแกก็แพ้สิ
โอ้โห
พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียบๆนะว่าพราหมณ์
ครับ
ตถาคตมีความรู้สึกว่าถ้าใครโกรธตถาคตมา ถ้าตถาคตโกรธตอบตถาคตจะเลวกว่าคนนั้นนะ
โอ้
เนี่ยแต่พราหมณ์แกมีบุญ
ครับ
รู้สึกตัวนั่งกระยองขออภัย ฟังเทศจบไปเดี๋ยวเดียวเป็นพระอรหันต์เลย
โอ้โห
แบบนั้นละสี่พราหมณ์นะ
ครับครับ
ที่แบบนี้อย่าเอากันนะถ้าพลาด <laughs> ไปด่าพระพุทธเจ้า
อ๋อ ใครด่ามาถ้าเราด่าตอบนี่เราเลวกว่าเขาเหรอ
ก็เร็วๆกว่าเขาเขาเร็วมาแล้วเรายิ่งเร็วกว่า
โอ้ยถ้าเมียด่ายกทรงยกทรงก็ไม่ด่าตอบใช่ไหม
ถ้าเมียด่าถึงด่าตอบไม้ตีพริกมันจะมา
<laughs> ของที่ระลึกจะตามมาทันทีนะ
ใช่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 
โอ้นี่ได้ข้อคิดนะใครว่าเราว่าตอบนี่เราเลวกว่าเขานะ
ใช่ใช่พระเจ้าว่าอย่างนั้นนะ
ครับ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  งั้นการแก้ปัญหานี้ก็คือว่า เราไม่ตอบเนี่ย
ว่าแบบนี้เนี่ยต้องจำแบบที่พระเจ้าทรงเทศเรื่องนางวิสาขา
อ๋อ
เพราะขณะที่นางวิสาขากำลังจะแต่งงานพ่อก็แนะนำว่า
อ๋อครับครับ
เขาให้เราจงให้ เขาไม่ให้เราอย่าให้ เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้
โอ้
นะ
ไม่
ข้อที่หนึ่งเขาให้แล้วเราจึงให้หมายความเราให้เขายืมไป
ครับ
ให้เขากู้ไปแล้วก็ใช้คืน อย่างนี้ต่อไปให้ต่อไปได้
อ๋อ
ถ้าเขายืมไปแล้วกู้ไปแล้วไม่ใช้คืนต่อไปอย่าให้
ครับ
ต่อมาข้อที่สามเขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้นั่นหมายถึงขอทาน
อ๋อ
หรือว่าสัตว์ที่มีความทุกข์คนที่มีความทุกข์มาให้กินแต่ขอทานแล้วกัน
ครับครับครับ
ต้องปฏิบัติตามนี้นะก็จำตามนี้ไว้อย่าให้มันซ้ำ
อ๋อต้องตามนี้ ครับครับครับถึงจะแก้ปัญหาได้นะ
ใช่ใช่
ครับ หลวงพ่อเจ้าขา เอ ลูกเป็นคนที่แปลกอยู่ครั้งเดียว คือว่านั่งนั่งไป อารมณ์จะคล้ายๆกับเป็นอะไรอุจจารสมาธิ คือว่า
เดี๋ยวอาจารย์ อุจจาระ
โอ้ย โอ้โหตะกี้ไปพูดถึงเรื่องส้วมไปเลยนะ ขออภัยอุปัจจาระสมาธิแหมมันคล้ายๆกันละเหมือนกันนะ คล้ายๆกับว่าตัวเองเนี่ยแต่งชุดสีขาวแล้วก็ยกพระประธานขึ้น ไว้บนศีรษะของตัวเอง ก็ไม่ทราบว่าลักษณะอย่างอ๋อเดี๋ยว ลักษณะต่อไปก็คือว่ามีเสียงมาบอกนี้ อย่าด่วนศึกนะศึกนะเข้าใจว่าท่านจะหมายความว่าอะไรกราบเรียนถามหลวงพ่อให้ช่วยชี้แนะสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
ตรงนี้ถามผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงอะค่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 ะเนี่ย
ยังไม่สึกก็ชีหรือเปล่า
อ๋อ
งั้นถ้าหากว่ายังบวชชีอยู่ก็จะเพิ่งสึกจากชี
โอ้
ถ้ายังเป็นฆราวาสยังไม่แต่งงานก็อย่าเพิ่งสึกจากความเป็นโสด
โอ้ โห
จริงๆ
โอ้ความหมายไปอย่างนั้นนะ
เพราะตอนนั้นเข้าถึงอุปจารสมาธิเนี่ยเขาดีแล้วนะ
โอ้
สมาธิขั้นนี้เป็นสมาธิขั้นดีเริ่มดี
ครับครับ
เทวดาชั้นจาตุมหาราชเริ่มเข้าคุมแล้ว
อ๋อ
อารักขานะ
ครับครับอย่างนั้นเสียงที่มาแนะนำในขณะปฏิบัตินั้นก็ต้องเป็นเสียงที่แน่นอนแล้วก็
ใช่ต้องฟังเสียงว่าเสียงถ้าเสียงใหญ่ๆเป็นเสียงเทวดาชั้นจาตุมหาราช
โอ้ระดับ
ถ้าเสียงเล็กๆจะเสียงผู้หญิงก็ไม่ใช่เด็กผู้หญิงก็ไม่ใช่ คือผู้หญิงก็ไม่ใช่เด็กก็ไม่เชิงเลยสองอย่าง
ครับครับ
เสียงบวกกันอย่างนี้เป็นเสียงพรหม
โอ้
ถ้าเสียงอ่อนโยนเป็นเสียงนางฟ้าและเทวดา
อ๋อ
ถ้าเสียงเบาๆนิ่มนวลเป็นเสียงพระพุทธเจ้า
โอ้
ถ้าเสียงห้าวๆเป็นเสียงยกทรง
<laughs> โอ้โหลักษณะเสียงเขาก็บอกไว้เลยนะ
ใช่ใช่
<laughs> เสียงห้าวห้าวเป็นเสียงยกทรง <laughs> มีอย่างนี้ซะด้วยนะ ครับก็นี่ก็เป็นความรู้พิเศษขึ้นมาอีกเยอะเลยเรื่องเสียงนะถ้าเสียงมาลักษณะไหนก็หมายความว่าไปตามลักษณะนั้นๆ